สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ครับผมมีผลิตภัณฑ์นะฮะที่ผมใช้ก่อนนอนทุกคืนเลยครับจากแบรนด์ Percy Skin Absolute นั่นเองครับซึ่งกล่องสีแดงตัวนี้นะครับคือ Miracle Secret Night Cream นะแต่ว่าวันนี้นะครับผมจะมาทดสอบหลักทางวิทยาศาสตร์ดีกว่านะครับเพราะบางคนอาจจะกลัวนะครับว่าแบรนด์ Percy Skin Absolute นั้นจะมีสารปรอทหรือเปล่านะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมีการทดสอบง่ายๆเลยครับง่ายๆเลยก็เป็นครีมที่เราใช้อยู่กับตัวนี้แล้วก็มีตัวหลอดทดลองนะครับสองอันด้วยกันนี่ แล้วก็มีตัวตักครีมแล้วก็มี นี่เลยอันนี้นะครับก็เป็นน้ำยาทดสอบนะฮะที่ได้จากกรมวิทย์นั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่านะครับว่าถ้าผลปรากฏออกมานะครับเมื่อเนื้อของครีมมีการผสมผสานนะฮะกับตัวน้ำยาทดสอบออกมาแล้วสีหรือว่าผลออกมาเป็นสีส้มหรือว่าสีเหลืองหรือว่าสีเหลืองอมส้มนะครับก็จะแปลว่าผลิตภัณฑ์ตัวนั้นจะมีสารปรอทแต่ว่าถ้าออกมาเป็นสีเขียวนะครับก็จะไม่มีสารปรอทนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาทดลองกันดีกว่านะฮะกับตัวนี้ครับ Miracle Secret Night Cream จากแบรนด์ Percy Skin Absolute นะครับ และตอนนี้นะครับผมก็พร้อมแล้วนะครับที่จะนำตัว Miracle Secret Night Cream จากแบรนด์ Percy Skin นะครับมาทดสอบกันนะครับนี่เลยผมจะแกะให้ดูนะครับว่าตัวเนื้อครีม เป็นตัวสีขาวแบบนี้ นี่ เห็นไหมครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าวิธีการทำยังไงตัวนี้ครับคือหลอดทดลองเดี๋ยวเราครับจะ ตักตัวเนื้อครีมนะครับ พอประมาณเห็นไหมครับนี่ใส่เข้าไปในหลอดทดลอง แค่นี้แหละครับเรียบร้อยแล้วและหลังจากนั้นนะครับนี่เลยตัวสำคัญในการทดสอบก็คือน้ำยาทดสอบที่ได้จากกรมวิทย์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะฮะว่า เมื่อผลออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ นี่ หยอดเข้าไป ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ หยดนะครับ หลังจากนั้นครับ เราก็ปิด ผลิตภัณฑ์ แล้วก็เขย่าแบบนี้นะครับประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งนะครับ เพื่อให้ตัวน้ำยาทดสอบนั้นมาผสมผสานกับตัวเนื้อครีมนะครับ ซึ่งตัวนี้อย่างที่บอกนะครับว่าผมใช้ทุกคืนก็เลยจะมาตรวจสอบให้เห็นนะครับว่ามันมีสารปรอทจริงหรือเปล่านะครับ นี่ เขย่าไปเรื่อยๆเพื่อให้เนื้อครีมนั้นผสมกับตัวน้ำยาทดสอบนะครับ นี่อันนี้เรียบร้อยแล้วครับอันนี้เข้าเป็น เนื้อเดียวกันแล้วเห็นไหมครับว่าผลออกมาเป็นสีเขียวนั่นเองแสดงว่าตัวนี้นะครับไม่มีสารปรอทนั่นเองกับตัว Miracle Secret Night Cream จากแบรนด์ Percy Skin Absolute เพราะฉะนั้นนะครับหายห่วงได้อย่างแน่นอนใครที่ต้องการอยากจะบำรุงหน้าด้วยปลอดภัยด้วยไม่มีสารปรอทด้วยนะฮะก็แนะนำตัวนี้เลยครับ